สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ คอมิกที่แอดจะนำมาเล่าในวันนี้มีชื่อว่า Alien Fire and Stone เป็นคอมิกที่ขยายความจาก prometheus และ Alien ภาค 2 prometheus เกิดในปี 2093 แอดเคยทำสปอยไว้แล้วครับ สามารถหาดูเต็มๆได้ ในคลิปนี้แอดจะเท้าความสั้นๆครับ ดร.อลิซาเบธ ชอกับดร.โฮโลเวย์ค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีเกี่ยวกับ Engineer หรือว่าผู้สร้างครับ เบาะแสทั้งหมดชี้มาที่ดาว LV 223 และผู้ออกทุนในการเดินทางครั้งนี้คือปีเตอร์เวแลนด์เจ้าของบริษัทเวแลนด์ยูทานีโดยที่เขาแอบเดินทางมาด้วยครับ เพื่อหวังว่าจะหลุดพ้นจากความตาย เมื่อมาถึงดาวที่ว่าพวกเขาก็ได้เจอกับแบล็กกูและด้วยความอยากรู้อยากเห็นของ Android เดวิดเขาว่าแอบผสม Black Goo ให้ดร.ฮอลโลเวย์ดื่ม และเมื่อดร.ฮอลโลเวย์ไปมีอะไรกับดร.ชอ เธอจึงตั้งครรภ์ลูกของเอเลี่ยน ส่วนดร.ฮอลโลเวย์ผ่านไปไม่นานเขาก็กลายพันธุ์ และในเวลาต่อมาดร.ชอก็ผ่าเอเลี่ยนออกจากท้อง ในอีกฟากหนึ่งเดวิดแอบไปปลุกผู้สร้างอย่างลับๆ ด้วยเหตุผลบางอย่าง และเมื่อปีเตอร์เวแลนด์ไปหาผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างก็ฆ่าทุกคน และสุดท้ายผู้สร้างก็โดนเอเลี่ยนที่กำเนิดจากดร.ชอ ปล่อยตัวอ่อนเข้าไปในร่าง และให้กำเนิดดีคอน ส่วนอลิซาเบธชอที่หนีมาได้ เธอก็ตัดสินใจเดินทางไปดาวผู้สร้าง ปี 2179 ในเอเลี่ยนภาค 2 มนุษย์ได้ไปตั้งอาณานิคมที่มีชื่อว่าแฮดลีย์โฮปบนดาว LV 426 อาณานิคมที่ว่าขาดการติดต่อไปบริษัทเลยส่งริปลีย์กับทหารไปลองเช็คดู พอริปลีย์กับทีมไปถึง เธอก็เจอกับฝูงเอเลี่ยนและควีนเอเลี่ยน ทั้งหมดจึงต้องร่วมมือกันเพื่อระเบิดอาณานิคมทิ้ง พร้อมกับทำลายรังเอเลี่ยน ในคอมิก Alien Fire and Stone จะเล่าถึงกลุ่มคนใน Hadley Hope เนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องราวก่อนที่ริปลีย์จะมาถึง วันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2179 อาณานิคม Hadley Hope ถูก xenomorph โจมตี ชาวอาณานิคมตกอยู่ในความตื่นตระหนกและหวาดกลัว รัสเซลผู้นำกลุ่มบอกให้ทุกคนหนีไปขึ้นยานโอเนเจอร์เพื่อหลบหนีออกจากดาวดวงนี้ พอไปถึงนะครับที่ยานโอเนเจอร์จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนำทีมโดยเคล คนที่มีความโลภเป็นที่ตั้ง เขาสั่งให้ลูกน้องขนของขึ้นตู้สินค้า ทันใดนั้น xenomorph ก็เข้าโจมตี ทีมของเคลก็พยายามยิงตอบโต้ครับ ซึ่งก็ลังไว้ไม่ไหว xenomorph มีมากเกินไป ในช่วงชุลมุนรัสเซลกับคนอื่นๆก็วิ่งมาถึง เขาสั่งให้ทุกคนน่ะรีบขึ้นไปบนยาน รัสเซลตะโกนใส่เคลว่ายืนเหม่ออะไรอยู่จะรอขนของหรือยังไง พอทุกคนขึ้นมาหมดรัสเซลก็ปิดประตูครับ รัสเซลวิทยุไปถามเคลว่าที่ท้ายยานน่ะทุกอย่างโอเคไหม เราจะได้ออกบินกัน ระหว่างที่ตู้สินค้ากำลังปิด xenomorph ก็วิ่งขึ้นมาครับ รัสเซลที่เห็นแบบนั้นน่ะแต่ก็ยังตอบว่าโอเคโอเคขึ้นบินได้เลย ยานโอเนเจอร์จึงทะยานขึ้นสู่วงโคจร ยานลำนี้เป็นยานขุดแร่ครับ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการเดินทางระยะไกล ประกอบกับเชื้อเพลิงก็ไม่ค่อยมี ยานโอเนเจอร์เลยตกไปยังดาว LV 223 ดาวดวงเดียวกับเรื่อง prometheus ครับ โชคดีที่การ landing ในครั้งนี้มีหลายคนรอดชีวิตครับ ทันทีที่พวกเขามาถึงรัสเซลก็สังเกตถึงความผิดปกติบนดาว รัสเซลเคยได้รับรายงานว่าดาว LV 223 ไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัย ไม่มีออกซิเจน เป็นดาวที่รกร้างแล้วก็เต็มไปด้วยหิน แต่ภาพที่เห็นน่ะคือเขาสามารถหายใจได้ แถมยังมีต้นไม้อีกมากมาย มันเป็นไปได้ยังไงกัน ปกติการเปลี่ยนแปลงระดับนี้ต้องใช้เวลาเป็นล้านปี พอทุกคนได้สติ รัสเซลก็ให้แกะสัมภาระทุกอย่างเพื่อดูว่ามีอะไรที่พอใช้ได้ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อหาตัวส่งสัญญาณเพื่อเรียกคนมารับ เคลก็ตะโกนในทันทีว่าไม่ อย่าเปิดตู้สินค้า แต่ไม่ทันเสียแล้ว เหล่า xenomorph ไล่เข่นฆ่าผู้คน อย่างไร้ความปราณี คนที่ยังพอวิ่งได้ก็วิ่งหัวซุกหัวซุนครับ บ้างก็บอกว่าจะวิ่งไปยอดเขาเผื่อสลัดมันหลุด รัสเซลก็วิ่งหนีจนมาเจอเจนิวากับเคล เธอบอกว่าเห็นบางคนน่ะวิ่งไปบนเขา เดี๋ยวไว้ตอนเช้าอ่ะเราค่อยไปรวมกลุ่มกัน รัสเซลเขาคิดอยู่ในใจว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่เพียง xenomorph แต่คืออะไรบางอย่างที่เปลี่ยนจากดาวรกร้างให้กลายเป็นสภาพแบบที่เราเห็น ระหว่างหลบหนีจาก xenomorph รัสเซลก็เผอิญเห็นกับอุปกรณ์บางอย่างบินผ่านหน้าเขา เขาเลยวางแผนเพื่อจับมัน รัสเซลสงสัยว่ามันเป็นเครื่องมือของต่างดาวหรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่ครับ มันคืออุปกรณ์สำรวจที่ปล่อยตั้งแต่ยาน prometheus มาลงจอด รัสเซลตั้งชื่อให้โดรนตัวนี้ว่าโลเวอร์ แล้วเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นนะครับ เพราะเขาคิดว่าไม่มีใครสนใจหรอก แค่จะเอาตัวรอดไปวันๆน่ะยังทำยากเลย แต่ละวันที่ผ่านไปมนุษย์ต้องออกไปล่าสัตว์ แล้วก็หาอาหารมาประทังชีวิต แล้วระหว่างที่หาอาหารนะครับ ก็ต้องลุ้นว่าจะโดน xenomorph ลากไปกินตอนไหน ชาวอาณานิคมค่อยๆล้มตายไปทีละคน อีกไม่นานคงไม่เหลือใคร เจนิวาบอกให้ทุกคนช่วยกันสร้างที่พักให้แข็งแกร่งขึ้น แต่เคลคิดต่างครับ เขาบอกว่าบนตู้สินค้า ลูกน้องของเขาโหลดอาหารกับของจำเป็นอีกเพียบเลย อยู่แบบนี้ก็มีแต่รอวันตาย ไม่ช้าก็เร็ว ไอ้พวก xenomorph มันต้องหาเราเจอ สู้เสี่ยงกลับไปที่ยานแล้วเปิดสัญญาณขอความช่วยเหลือไม่ดีกว่าหรอ แน่นอนว่าการเถียงในครั้งนี้ไม่ได้ข้อยุติครับ นานวันเข้าคนก็ยิ่งตายมากขึ้น ถึงบางคนจะเริ่มปรับตัวรู้วิธีหลบ xenomorph ก็เถอะ ส่วนรัสเซลเขาคิดแต่เพียงว่ามีเรื่องอะไรอีกที่เขาไม่รู้ เขาเลยตัดสินใจเอาเรื่องที่เจอไปเล่าให้ทุกคนฟังครับ ซึ่งเขาก็คิดถูก ไม่มีใครสนใจเรื่องที่เขาพูดหรอก ทุกคนคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้มีชีวิตรอด ลัสเซลเลยขอแยกตัวกับเพื่อนไปตามพิกัดที่โลเวอร์บอก จนเขาได้เจอกับรูปปั้นผู้สร้าง เขายังอุทานกับตัวเองว่าดีนะที่กูไม่เจอไข่เอเลี่ยน ลัสเซลจึงออกสำรวจบริเวณรอบๆครับทำให้เขาได้เจอกับผู้สร้างที่อยู่ในสถานะแช่แข็ง เขาเลยตัดสินใจอัดเรื่องที่เขาเจอลงบนโลเวอร์เผื่อมีใครสักคนในอนาคตมาเห็น ที่อีกฟากหนึ่ง ชาวอาณานิคมกำลังนั่งตกปลา และโดน xenomorph ดักโจมตี มันลากคนหนึ่งลงไปในน้ำ ซึ่งในน้ำก็มี Black Goo วันที่ 30 ตุลาคม มนุษย์ที่จมน้ำได้หลอมรวมกับ xenomorph และเข้าโจมตีแคมป์ของมนุษย์ ระหว่างที่ทุกคนกำลังแตกตื่นกับภาพที่เห็น เคลก็เอาหอกมาแทงท้ายทอยมันจนตาย คนที่ตายเป็นเพื่อนซี้ของเคลนะครับ เขาเลยสติแตก เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของกูเอง เจนีวาก็เข้ามาปลอบว่านายทำสิ่งที่ต้องทำไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก เคลก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ฉันรู้ฉันเห็นทั้งหมด ตั้งแต่พวกเอเลี่ยนขึ้นมาบนตู้สินค้า แต่ฉันน่ะไม่ได้บอกใคร เพราะกลัวพวกนายจะทิ้งฉัน เจนีวาเลยเข้ามาซัดหน้าเขาจนคนอื่นต้องมาห้าม เคลยังพูดอีกว่าฉันรู้ว่าฉันผิด ฉันสมควรตาย แต่บนยานโอเนเจอร์ก็มีของที่พวกเราทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นน้ำ หรือว่าตัวส่งสัญญาณ เราน่าจะรวบรวมอาวุธทั้งหมดที่เรามีเข้าไปบุกมัน เจนีวาก็ตะโกนเข้ามาว่าแผนของนายมันปัญญาอ่อน ถ้านายทำแบบนั้นน่ะก็เท่ากับฆ่าตัวตาย แล้วใครที่ไปกับนายพวกเขาก็จะตายด้วย ไม่นานนัก คนที่ตัดสินใจไปกับเคลก็มาถึงยานโอเนเจอร์ พวกเขาเจอปืนตกอยู่ แต่นั่นคงไม่พอ เพราะตอนนี้ xenomorph มี queen เอเลี่ยนอยู่บนยาน พวกเอเลี่ยนเข้าโจมตีพวกเขา ชาวอาณานิคมก็ไม่ค่อยมีอาวุธครับ สู้ตามมีตามเกิด เคลอาศัยจังหวะชุลมุนหยิบเครื่องส่งสัญญาณ แต่ทว่าเขาโดน xenomorph จับได้และตกไปยัง Black Goo ทางด้านของลัสเซลเขามีคำถามมากมายเกิดขึ้นในหัว ทำไมป่าแห่งนี้ถึงเกิดขึ้นมาได้ อะไรคือคำตอบของคำถาม Black Goo เหรอ เขาเลยทดลองสารดำกับพืชครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่าถ้าใช้ในปริมาณน้อย มันจะทำงานคล้ายตัวเร่งการเจริญเติบโต ถ้าใช้มากวัตถุอนินทรีย์จะกลายพันธุ์ แล้วปริมาณเท่าไหร่ล่ะถึงจะเหมาะสมกับมนุษย์ ไม่แน่มันอาจจะเป็นอนาคตทางการแพทย์ก็เป็นได้ คืนวันที่ 31 ตุลาคม เคลเขากลายพันธุ์ไปแล้วครับ เขาพูดแต่คำว่าขอโทษ ขอโทษ เคลนำเหล่า xenomorph เข้าโจมตีค่าย จนชาวอาณานิคมมาตายหมด เสียงกรีดร้องดังไปถึงถ้ำที่รัสเซลอยู่ รัสเซลก็รู้ในทันทีว่าคงไม่มีใครรอดแล้วล่ะ จนวันที่ 12 พฤศจิกายน รัสเซลได้เจอกับบันทึกของสแตนดิช ระหว่างที่เขาอ่านเคลก็เข้าโจมตี รัสเซลก็วิ่งหนีสุดชีวิตจนมาถึงถ้ำ พอเขามองลงไปก็เห็นว่าเคลกำลังสู้กับ xenomorph และที่น่าประหลาดคือทั้ง xenomorph แล้วก็เคลก็รู้ว่าเขาอยู่ในถ้ำ แต่ทำไมพวกมันไม่เข้าโจมตี รัสเซลจึงพยายามคิดหาคำตอบ และอีกข้อหนึ่งที่เขาสังเกตได้ทำไมภูเขาที่เขาอยู่มันถึงโตขึ้นเรื่อยๆ รัสเซลมีเรื่องที่เขาสงสัยมากมายครับ จนเขาว่าอยากจะปลุกผู้สร้างขึ้นมาถาม แต่เขาว่าใช้เทคโนโลยีของผู้สร้างไม่เป็น เขาจึงได้แต่คิด คิด คิด แล้วก็คิด จนวันหนึ่งรัสเซลก็พบว่าเจ้าโลเวอร์มันสแกนเจอสิ่งมีชีวิตใต้หุบเขา รัสเซลยิ่งรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาเจอใหญ่ครับว่าเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบของเรื่องทั้งหมดภูเขาอะกินใครเข้าไปหรอ หรือตัวหุบเขาเองนั่นแหละที่มีชีวิต วันที่ 19 ธันวาคม ด้วยความเหงาหรือความเป็นมนุษย์ไม่อาจทราบได้ รัสเซลออกมาฝังศพให้เพื่อนๆ เคลเลยเข้าโจมตีเขา รัสเซลจึงใช้ไม้แทงหัวเคลจนตาย แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับ ฝูง xenomorph ไล่ตามเคล จนในที่สุดเคลก็พลาดและตายในที่สุด ถ้าคุณชอบสปอยคอมิก Alien Predator กดติดตามไว้ได้เลยครับ คอมิกชุด Alien Fire and Stone น่ะเป็นแค่คอมิกเล่มเดียวนะ ยังมีคอมิก Fire and Stone อีกหลายเล่มครับ ที่เป็นภาคต่อ ไม่ว่าจะเป็น Prometheus Fire and Stone Predator Fire and Stone Alien vs Predator Fire and Stone Prometheus Fire and Stone Omega แล้วหลังจากแอดสปอยคอมิกชุด Fire and Stone เสร็จแอดจะสปอยคอมิกชุด Life and Death ซึ่งเป็นภาคต่อครับ เรียกว่ามีคอนเทนต์เกี่ยวกับจักรวาล Alien Predator และผู้สร้างมาทุกสัปดาห์แน่นอน กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลย ตอนนี้แอดไมล์เปิดช่องใหม่ด้วยนะครับ ชื่อว่าช่องไมล์อาถรรพ์ช่องที่แอดจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผี เรื่องสยองขวัญ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ